สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ หลายๆคนนะคะถามป๊อปกันเข้ามาค่ะว่าปลูกฤาษีผสมนะคะ ใช้ดินแบบไหนแล้วต้นเขาจะงามนะคะ ก็คือเราก็จะไม่ได้ใช้ดินที่เป็นดินที่แบบพิเศษอะไรนะคะ เราใช้ดินธรรมดาเลยค่ะ ดินร่วนธรรมดาบ้านเราเลยเนาะ เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้เหมือนกันนะคะ ใครจะใช้เป็นดินถุงก็ได้นะคะ ทุกคน แต่อันเนี้ยของป๊อปจะไม่ได้ใช้ดินถุงนะคะ เราก็จะลอง ก้นกระถางด้วยโฟมหรือว่ากาบมะพร้าวสับนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด เป็นดินถุงเนี่ย ถ้าเราปลูกจำนวนเยอะๆ เราก็จะต้องมีต้นทุนที่สูงนะนี้เราจะเน้นปลูกหาวัสดุที่เราหาง่ายนะคะ ได้หาได้ตามบ้านเรานะคะ ทุกคนเราก็จะใช้ อันนี้ก็จะเป็นเศษโฟมเก่านะคะ แล้วก็สามารถนำมาหักเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็นำมาลองก้นกระถางได้ค่ะ นี่ เนาะแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นต้นฤาษีผสมที่เราเตรียมมานะคะ วันนี้เราจะมาปลูกฤาษีผสมกันค่ะ เห็นไหมนะคะ นี่เนาะ เราลองโฟมไปที่ก้นกระถางแล้วนะคะ เราก็จะใส่ดินที่เราเตรียมไว้ นี่เลยนะคะ แล้วเราก็จะนำต้นฤาษีผสมนะคะ ออกมาจากถุงนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนหน้าตาของฤาษีผสมของป๊อปนะคะ ที่ปลูกในถุงนะ เขาก็พร้อมที่จะ เปลี่ยนพร้อมที่จะให้เราเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ เนื่องจากรากของเขาเนี่ย มีความยาวออกมาที่เห็นได้ชัดแล้วนะคะ ว่ารากของเขาเดินได้ ใกล้ที่จะเต็มถุงแล้วแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าฤาษีผสมรากเยอะรากแน่นเราต้องรีบเปลี่ยนให้เป็นขยับ ภาชนะปลูกนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ทุกคนเพื่อที่เขาจะได้ต้นใหญ่แล้วก็มีใบที่ใหญ่นะคะ ค่ะเราก็จะไม่เอาดินเขาออกนะคะ ทุกคนเราก็จะยกเขาเนี่ย ทั้ง ตุ้มดินที่เราถอดออกจากถุงเลยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ช้ำนะคะ แล้วก็รากก็จะได้ไม่ช้ำมากเนาะเพื่อที่ต้นจะได้ฟื้นตัวได้เร็วด้วยค่ะ เราก็จะใส่ดินลงไปนะคะ ใส่ดินลงไปรอบๆ ค่ะ พอเราใส่ดินลงไปที่รอบ ต้นเขานะคะ เต็มแล้วเนาะ เต็มกระถางแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนถ้าใครมีกาบมะพร้าวสับใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ โรยลงไปที่รอบๆกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ รักษาความชุ่มชื้นให้กับดินนะคะ ถ้าใครไม่มีก็จะใช้เป็นใบไม้แบบป๊อปได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วพอปลูกเสร็จป๊อปก็จะยกมาวางไว้นะคะ ตรงที่ที่เราต้องการที่จะให้เขาโชว์ตั้งโชว์นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครปลูกช่วงเช้าช่วงกลางวันเนี่ยก็จะต้องเอาไว้ในร่มก่อนนะคะ ไว้ในร่มก่อนสัก หนึ่งถึงสอง วันเนาะ แต่ทีนี้ป๊อปปลูกช่วงเย็นนะคะ ช่วงที่เหมาะที่จะปลูกฤาษีผสมเนี่ย ช่วงที่เราจะย้ายปลูกนะก็ควรที่จะเป็นช่วงตอนเย็นๆนะคะ ทุกคน แล้วเขาก็จะพักฟื้นในช่วงกลางคืนนะคะ พอตอนเช้ามาเขาก็จะไม่เหี่ยวไม่เฉาค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำการรดน้ำลงไปค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนในการปลูกฤาษีผสมนะคะ ทุกคนเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีฤาษีผสมสวยๆนะคะ ปลูกฤาษีผสมเนี่ยถ้าเราอยากให้เขาสวยตลอดเราจะต้องหมั่นตัดยอดให้เขาแตกเป็นพุ่มนะคะ ทุกคนแล้วก็พยายามขยายพันธุ์ใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คือตัดยอดเอาไปชำใหม่เท่านั่นเองนะคะ เพื่อที่เมื่อต้นเก่าเขาโทรมเนี่ยค่ะ เราก็จะมีต้นใหม่มาไว้ทดแทนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นต้นที่ป๊อปปลูกไปก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้เราปลูกในถุงดำนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าใบของเขาใหญ่มากๆนะคะ นี่ ใหญ่กว่ามือของเราเนี่ย เห็นไหม ใหญ่มากเนาะ อันนี้เราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ดิน ไม่ ไม่ได้ใช้ดินที่เราผสมอะไรเลยนะทุกคน เราก็คือเราจะใช้ดินร่วนธรรมดานะคะ แล้วก็มีอาจจะมีเศษพวกใบไม้นะคะ มาผสมด้วยนะ ปลูกง่ายนะคะ ฤาษีผสมเนี่ย แล้วก็สวยด้วยนะคะ หน้าหนาวเนี่ยเขาจะสวยมากๆเลยค่ะ แต่เราจะต้องระวังเรื่องหนอนนะคะ ทุกคน ถ้ามีหนอนผีเสื้อมาเกาะเมื่อไหร่เนี่ย ใบของเขาก็จะไม่ค่อยสวยนะ วิธีการดูแลนะคะ ทำยังไงให้เขาไม่มีหนอน แล้วก็แค่ฉีดพวกน้ำส้มควันไม้นะคะ ลงไปเนาะ ฉีดให้เขานะคะ ติดต่อกันสามวันแล้วเราก็เว้นแล้วเราก็ค่อยมาฉีดใหม่นะคะ ทุกคนเท่านี้นะคะ ทุกคนก็จะมีฤาษีผสมสวยๆนะคะ ไว้โชว์ไว้ประดับบ้านแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ ฝาก กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของป๊อปนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ